To the byline, brilliant move this. Kulusevski! Spurs have scored again. Brilliant start to the second half.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ อดีตคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้ฟุตบอลในคืนวันศุกร์ที่ 30 มกราคมครับนะมาลุ้นกันต่อนะครับ วันนี้คัดมา 4 ตัวครับ จาก 4 รายการครับ เป็นรายการใหญ่ทั้งนั้นนะนำมาฝากแฟนๆในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ เหมือนเดิมครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม VP แอดไลน์มานะครับ @mc33 นะครับ พิมพ์ mc33 แล้วก็อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เท่านี้ง่ายๆเลยครับ คุณได้ทั้งตัวเบอร์ตอง แล้วก็ตัวอื่นนะครับ คัดแจกเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจทุกวันนะครับ นอกจากฟุตบอลแล้วก็จะมีทั้งอเมริกันเกมส์นะบาสเกตบอลหรือว่า NFL นะครับ ก็มีทีเด็ดแจกด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่ @mc33 นะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ไลน์ @mc33
วันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะตี 3ครับบริสตอลซิตี้ครับเปิดบ้านพบกับดาร์บี้นะครับอันดับ 7 เจอกับ 11 นะครับบริสตอลซิตี้เนี่ยมีแต้มมากกว่าดาร์บี้แค่คะแนนเดียวนั่นเอง ผลงานนัดที่แล้วต้องบอกว่ากลับมาเรียกความมั่นใจได้ครับ จากเกมที่ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 2-0 นะครับ ส่วนดาร์บี้ครับก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะมา 1-1 นะครับ คือภาพรวมก็ค่อนข้างสูสีนะครับบริสตอลซิตี้ชนะมันก็จริงแต่ว่าก็ยังดูลุ่มๆดอนๆอยู่นะยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ทีมของแกฮาร์ดสตูเบอร์นะครับ แนวรุกเนี่ย ดูเหมือนสกอตทวายเป็นเล่นเป็นตัวแบกอยู่คนเดียวนะคือเหมือนภาระไปตกอยู่กับเขาเยอะนะครับ ส่วนดาร์บี้วันนี้ก็ยังไม่มีคาร์ลตันมอริสนะครับแม็กซ์จอห์นสตันที่เจ็บ แต่ว่าแมตต์คลาร์กครับเซนเตอร์แบ็ก พ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ จังหวะโต้กลับก็จะมีทีเด็ดจากทั้งแพทริกอักเยมังนะครับหรือว่าริอานบรูสเตอร์รวมไปถึงเบนเบรตันดีอาร์สด้วยนะครับ ดูแล้วนะครับ มุมที่จะชนะของบริสตอลซิตี้ยังมีไม่ได้เยอะนะ ผมว่าดาร์บี้น่าจะสู้ได้สนุกสูสีครับ คู่นี้โอกาสเสมอเป็นไปได้สูงเลยครับ ชอบดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับอ่ะฝากไว้ตัวแรก ตัวที่ 2 ครับ ไปที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับลาซิโอพบกับเจนัวนะครับลาซิโออันดับ 9 ครับ 22 นัดมี 29 คะแนนนะครับ เกมที่แล้วเสมอกับเลเช่มา 0-0 ทำให้ 7 นัดหลังสุดชนะแค่ครั้งเดียวค่อนข้างฝืดเลยนะครับ ส่วนเจนัวอยู่อันดับ 13 เก็บไป 23 คะแนนนะครับ แต่เกมล่าสุดเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ เปิดบ้านชนะโบโลญญามา 3-2 เป็นการชนะ 2 จาก 3 นัดหลังสุดนะครับ ทีมของ ดานิเอเล่ เดรอซี่ก็จะกลับมาเล่นดีครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ยังคงไม่สามารถใช้งานตอมมาโซบาลดันซี่นะครับ แนวรุกที่ยืมตัวมาจากโรม่าเพราะว่ามีการบาดเจ็บตัวมาด้วยแต่ว่าเลโอออสติกาดครับเซนเตอร์แบ็กตัวทีมชาตินอร์เวย์พ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับ ขณะที่ลาซิโอขายนักเตะไปเยอะเลยนะครับล่าสุดก็คริสตอสมันดัสผู้รักษาประตูก็ย้ายไปอยู่กับบอร์นมัธแล้วนะครับ ส่วนพวกตัวเจ็บก็เดิมๆครับนิโคโลโลเวลล่าซามูเอลชีโก้หรือว่าปาทริชนะครับตัวใหม่ ล่าสุดไปได้ดานิเอล มาลดินีครับมาจากอตาลันตาแต่วันนี้คงจะออกสตาร์ทแค่บนมานั่งสำรองเท่านั้นนะครับผมว่าลาซิโอโดนคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วแล้วก็เกมรุกดูไม่ค่อยมีทีเด็ดแล้วก็เล่นแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่วันนี้แม้จะอยู่ในบ้านนะครับแต่เจนัวมาแบบคึกคัก นะครับน่าจะ สู้ได้สูสีเหมือนกันนะครับคู่นี้ผมชอบเจนัวผมมองว่ามีโอกาสได้1แต้มกลับออกไปจากกรุงโรมนะครับชอบเจนัวนะครับมาต่อกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแอฟเซโคโลนครับเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟสบวกนะครับโคโลนอันดับ10ครับนัดที่แล้วแพ้ไฟรบวก 1-2 แต่ว่าผลงานภาพรวมก็เล่นถือว่าน่าประทับใจส่วนโวล์ฟสบวก อันดับ12นะครับแพ้ไมล์มา1-3ครับ5นัดหลังสุดโวล์ฟสบวกชนะแค่เกมเดียวปัญหาคือตัวเจ็บเยอะนะครับตัวหลักอย่างบองเช่ดาไดนะครับโยคิมเมเล่หรือว่า โยนาสวินวันนี้ก็ยังไม่พร้อมลงสนามขณะที่โคโลนนะครับก็จะขาดแค่ทิโมฮูเบอร์สนะครับแล้วก็ลูก้าคิเลียนนะครับ2กองหลังแต่ที่เหลือก็ถือว่าเต็มทัพพอสมควรนะครับคือโวล์ฟสบวกเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ดีอยู่แล้วนะครับเรานี้ต้องมาเยือนด้วยครับผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สูสีนะแต่ว่าโคโลนเนี่ยภาพรวมไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่วันนี้เล่นในบ้านมีโอกาสบดเอาชนะโวล์ฟสบวกที่ แนวรับ ไม่ดีได้นะครับคู่นี้ ชอบโคโลนครับมองว่าจะชนะได้นะครับและตัวสุดท้ายครับไปที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมระหว่างล็องส์นะครับทีมรองจ่าฝูงครับพบกับเลออาฟทีมอันดับ15นะครับล็องส์เนี่ยตกจากจ่าฝูงแล้วนะหลังจากที่แพ้หมักเซยนะครับในเกมล่าสุด1-3ก็เป็นการหยุดชัยชนะ10นัดติดในทุกรายการไว้ด้วยนะครับส่วนเลออาฟเสมอโมนาโกมา 0-0 นะครับเกมรับโอเคทีเดียวครับเวลาเจอกับทีมที่เหนือกว่านะครับวันนี้นะครับเลออาฟไม่มีกอติเยโลริสนะครับ เซนเตอร์แบ็กที่เจ็บ รวมไปถึงอับดุลไลตูเร่คนหนึ่งนะครับนี่คือ2ตัวหลักที่เจ็บส่วนล็องส์เนี่ย การขาดแซมสันไบดูแล้วก็โชนาตองกาดีนะครับ2เซนเตอร์แบ็กตัวหลักส่งผลเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมล่าสุดกับมักเซยดูแล้วปั่นป่วนนะครับการต้องมาเปลี่ยนตำแหน่งนักเตะ แล้ววันนี้แม้จะเล่นในบ้านนะแต่ว่าเลออาฟมาอุดแน่นอนผมว่าเจาะไม่ง่ายครับล็องส์นะครับวันนี้ถ้าจะชนะดูแล้วอาจจะเหนื่อยครับเชียร์เลออาฟดีกว่าถ้าแพ้อาจจะแพ้แค่ลูกเดียวนะครับหรือถ้าเล่นดีๆเลยนะก็จะมีแต้มกลับไปได้นะครับชอบเลออาฟนะครับ4ตัวครับวันนี้ครับมีดาร์บี้จากแชมเปี้ยนชิพนะครับเจนัวจาก กัลโช่ เซเรียอาครับโคโลนจากบุนเดสลีกาและเลออาฟจากลีกเอิงนะครับตัวอีกครั้งนะครับดาร์บี้เจนัวโคโลนและเลออาฟนะครับ4ตัวนี้จัดไปและอย่าลืมนะครับทุกท่านเชียร์ให้ครบจบทุกลีกต้องที่ LINE แอดของเราตรงนี้นะครับ @mc33 นะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
To the byline, brilliant move this. Kulusevski scores the score again. Brilliant start to the second half.